สลับไปดูที่เซอร์เบียนะคะ เกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุมนับแสนคน ซึ่งออกมาเรียกร้องให้มีการจัดตั้งเรื่องของการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากผู้นำเนี่ยมีการบริหารประเทศมานานถึง สิบสอง ปีค่ะ เมื่อวานนี้มวลชนราว หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะคะ ออกมารวมตัวกันกลางกรุงเบลเกรด ซึ่งถือเป็นการรวมพลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายเดือนของเซอร์เบีย การชุมนุมครั้งนี้นำขบวนโดยเหล่านักศึกษานักเรียนเพื่อกดดันขับไล่รัฐบาล และประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์วูซิส ซึ่งบริหารประเทศมานานถึง สิบสอง ปีเต็ม ฝูงชนพร้อมใจกันตะโกนว่าต้องการการเลือกตั้ง สถานการณ์บานปลายกลายเป็นเหตุปะทะกันเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมขว้างปาพลุควัน และข้าวของใส่เจ้าหน้าที่ ซึ่งตรึงกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่ที่ทำการรัฐสภารัฐบาลและก็รัฐสภา และสวนสาธารณะที่อยู่ติดกันด้วยตำรวจปราบจลาจลมีการยิงแก๊สน้ำตาและใช้ระเบิดแสงเพื่อควบคุมฝูงชน เบื้องต้นมีผู้ชุมนุมถูกจับกุมตัวไปจำนวนมาก วูซิสผู้นำของเซอร์เบียบอกว่ากลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของต่างชาติที่พยายามจะยึดครองประเทศ วูซิสโพสต์ข้อความผ่าน Instagram อ้างว่าคนพวกนั้นต้องการล้มรัฐบาลเซอร์เบียแต่ทำไม่สำเร็จนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีรายงานการจับกุมบุคคล ห้า คน ฐานวางแผนโค่นล้มรัฐบาลค่ะ